รังสิตครับผมก็
ครับ ไปกับใคร <laughs> มีอีกมีอีก เรียนคณะอะไร
นัดกันไป
เอ
ก็ มันรุ่นเดียวกันมันก็ต้องนัดกันไปไงไปคนเดียวมันก็เดี๋ยวงงอะไรอย่างเงี้ยถามไม่รู้ถามใครไงแต่มีสองหัวดีกว่าหัวเดียว
เอ ไหน
เออ
เอาไว้พี่ปิ๊ไอพี่เบียร์
ก็ไปสมัครรังสิตครับผม เพราะว่าจะเข้า จริงๆอยากเข้าดนตรี อยากเข้าดุริยางค์
แล้ว อืม
อยากจะไปร้องแจ๊สอะไรอย่างงี้
ไอ้ยา
แต่ เหมือนว่าคนมันเรียนน้อยไงพอเรียนน้อยปุ๊บก็ เวลาขอไม่ได้อะไรอย่างงี้ มัน คือเขาฟิกไว้อะถ้าไม่มาเรียน
อืม
เพราะว่ามันต้องซ้อมเยอะด้วยมันต้องอะไรด้วยถ้าไม่เรียนตามนั้นมันก็จบอะมันก็เรียนไม่ได้
อืม
ก็เลย ปรึกษา ก็ ก็เลยไปสมัครนิเทศครับผม นิเทศก็ มันมีให้เลือกไม่กี่อย่างหรอกนิเทศใช่ไหมมันมีพวกอะไรนะภาพยนตร์อย่างนี้ ก็
โฆษณา
มานั่งนึกภาพยนตร์ โอ้จะทำออกมาแม่งตลกแน่เลยอะไม่เอา <laughs> ไม่ไหว โฆษณาอย่างนี้ก็
ไม่ถนัด
ครีเอทีฟอีกหัวไม่ถึง
อืม
อ่ะไม่เอา อะไรนะ